สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องน้องสุขสาวลาวใต้เด้อพี่น้องมื้อนี้สาวสุขกะมาอยู่ที่น้ำแกงคือเก่าเนาะแต่ว่าบ่ได้มาดินซื่อๆเนาะมื้อนี้สิข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเขาเจ้ามีเหือคนรถไปกับสาวไก่ส้นมื้อนี้เฮาสิไปรับหมู่เนาะพี่น้องเนาะหมู่มาแต่เมืองไทยเฮาสิบ่บอกว่าไผแต่ว่าไปลุ้นเอาเนาะว่าสิเป็นไผหมู่มาแต่ไทยเพิ่นก็เลยให้เฮาไปหับไปกับสาวไก่ส้น Hello โอ้ Hello อีกนะ
ล้างรถก่อนนะพี่น้อง
เมื่อวานนี้มาถ่ายคลิปหันน้ำแกงยังอยู่พูนพี่น้องเอ้ยน้ำแกงอยู่แถวพูนแต่ว่าแบบน่าจะเป็นแบบว่าเขาเขาเจ้าปล่อยเขื่อนแต่ว่าพ้นน่ะบ่ได้ตกซ้ำบ้านนี้แบบสงสัยเขาจะปล่อยเขื่อนแล้วแบบน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่านี่พ้นมันก็เริ่มห่วยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไคแน่กว่าว่านนี้ถ้ามันตกคือว่านนี้ก็แม่นแบบท่วมแต่ว่าอยู่หน้าน่ะเขาท่วมเอ้ยเขาท่วม <laughs> น้ำท่วมเขาแล้วแต่ว่าบัดสิออกไปเมื่อหน้าแต่บ่ได้ไปซ้ำเดี๋ยวสิเขาไปในตัวเมืองปากเซพี่น้องมื้อนี้แดดก็อุ้ยแดดออกแล้วพี่น้องอ้ายมีแฮงยาวเออพอดีแบบให้น้ำมันบกเนาะน้ำมันท่วมเขาตอนนี้เฮาก็ถาเหือเหืออยู่พูนเขาเจ้าค้นรถได้เทื่อละสองคันหรือว่าคันหนึ่งนี่นะเนาะค่าขามจักสิเท่าใดเฮามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องนี่น้ำแกงตอนนี้ฮอดพูนละอุ้ยมีแต่ไส้เดือนฮอดพูนเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันกลายไปแล้วแต่ว่าน้ำนะมันหอดตีนคู่เลยพี่น้องตีนของชลประทานน้ำแกงนั่นนี่เนาะเพราะว่ามันจะมีน้องมีหยังน้ำมันไหลมาอ่างมันก็มันก็เต็มหน้าเขาเลยอู้หน้าขั้นสิแม่นจือได้ก็เข้าป้ามือบางอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยบางบางสองสามทิศนี่แหละเขาเจ้าดำนะน่าจะตายพวกเบื้องนะเบิ่งเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งมันบ่เห็นเนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปเบิ่งเด้อเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะท่วมเบิดเลยอาจจะเห็นน้อยหนึ่งนะนั่นแหละมันจะท่วมแถวนี้เบิดตอนนี้สาวกระซนกำลังล้างรถแต่ว่ารถเฮาก็เบิ่งจากสภาพแล้วก็หนักอยู่นะปีนเขาเกือบพาสิว่าเนาะอุ้ยตายอุ้ยตายตาหลด <laughs> สภาพรถมือนี้เฮาก็สิไปหับเพื่อนไปหับหมู่มาแต่ไทยสองคนมาแต่เมืองไทยมาสองคนเนาะเพิ่นถาอยู่ปากเซบรรยากาศผู้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้จื้อได้หั่นนี่บ่ทันฮอดกกอันนี้ซ้ำพี่น้องกกใหญ่ๆนี่เห็นบ่แต่อยู่บอนเขายืนนะบอนเด็กน้อยยืนน้ำแกงจะฮอดแต่หันเมื่อวานนี้แต่ว่ามื้อนี้ฮอดพี่เลยโอ้เสร็จเป็นเสร็จ <laughs> มื้อนี้ว่าสิออกไปหน้ากับน้องเปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ยว่าสิไปเบิ่งเขาอีพอแล้วว่าน้ำท่วมเขาหลายล่ะ ถาเหือพี่น้องถาเหือ ท่านผู้ชมตอนนี้เหือมาแล้วนะฮะฉันมาถ่ายคลิปอีกแล้วนะมือนี้
มาขี้
อะไรบ่ได้เอาทางกาเหือน้ำเบิ่นน่ะถ้าเมนมาเหาะใส่กันค่ะ
เออ เออ ทุกคนตอนนี้เพิ่นก็ย่อย่อรถเฮา
คือมันสบายถ้ามีน้ำธรรมดา
ขึ้นรถเอ้ยย่อรถเฮาขึ้นรถอ้าวว้าวไปละเด้อบาดนี้ ย่อเฮาเมาน้ำแกงพี่น้อง ย่อรถขึ้นเฮือ
อะไร
น่าจะได้สองคันบ่ได้อีดอกเนาะ
ไปแม่ขึ้นไปชึ่งเออขึ้นไปขึ้น
ขึ้นไปซึ้ง ไปเฝ้านะ บ่ครึ่งก็ได้เนาะ ครึ่งบ่ ครึ่งบ่ต้นครึ่งให้กูแน่
ไม่จะเนาะ
ไผขับเฮือตัวบ่
อุ้ยน้ำท่วม
ครึ่งโดด
บ่ครึ่งหรอกเนาะ
อันนี้
ลูกไปอีกก็พอ
อุ้ยเปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มึงตี กะยาขี่รถมาให้สิแหงเอง
ไปมึงก็แก่ส่งมึงออกมึงก็นุ่งของตัวใหม่อีกถือไปแล้วนะโต
<laughs> บ่ นุ่งตัวนี้ก็ได้ <laughs> กวางกว่าน้ำเสอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ลกสำน้ำเสดอก
ไปกี่ นี่ไปใส่ตัว
โอ้ยสิไปเอาสังกะสี
แปดรอบแล้วตัวไปแล้วฮะ
<laughs>
เขาสิได้เก็บมันตัวใดเงินตัวนี้ฮะ
เฮาอย่ารถมันอันนั้น
เพิ่นก็เอาเลยใส่ให้ผัดแต่ติปูนี่แหละ
เพื่อนเขามันนักเลยนะเขากับพ่อแห้งเลย บ่ยอมซอยอีกแล้ว <laughs> ยืนซื้อ
บ่ เออ ได้ไหม ส่งเฮาก็เปียกไปแล้วนะพี่น้องเอ๋ย
ขึ้นไปคิดเดียว
เฮาสิเฮ็ดคือเราเว้าเมื่อฮอดปากเซเฮาจะแก้ส่งหยัง เอาเด้
แล้วเธอจะให้ฉันลอยข้ามเหรอวันนี้
เอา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 สู้สู้สู้มันกระทั่งคุณทำไม เอาสิร้อยขามว่าสัตว์บัดนี้คืนนะแม่ โอ้สิทีเฮาสิขึ้นต้นน่ะมันบ่ทันเลิกเนาะ
โอ้ย
ว้ายอย่าพาไปที่แหละ
สุก
ครึ่งไว้ก่อนเออ เบิ่งแน่สูงหั่นนะเฮ้ยคักอีหลี
เพื่อนได้ไหมล่ะ
อย่าพาสิเพื่อมาไกลเลยอยู่ ใจเย็นใจเย็น
ทรมานอี
ทรมานจริงๆนะท่านผู้
ไปไก่
ไปเซ่
ชม
ไปยังที่ซื้อของซื้อ
ไปกี่ขาว
โอ้ตัวนี้เอาออกมันโค โอ้ละ
อ้าว อุ้ยโอ้ยมึงเนี่ยโทรศัพท์กันนะ
ขี่เรือธรรมดายังว่า
สินั่งใช้บูนั่งสุดนี่เนาะ
คือสดาเอ้ย
เขาจะมาคึงรถไว้อ้า เป็นคือเขาจิอันนั้น
นี่แม่นี่กินได้นี่
เป็นคือเขาสิปีนลงแต่เหืออันนี้เนาะ
โอ้ยน่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลำบากขนาดเนาะ
น่ะ
น้ำท่วมปกติแหละสิขี่หูสัตว์ไปเลย เรื่องอย่าง
เพื่อยาบดีโอ้
ไปหัว ไปแดนเดียวกัน
ฮะ
น่ะความแห้งไป
ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยหมู่บ้านนี้มาทันหอนี่ซ้ำ
ไรนี่จ้ะ
นี่แหละเขามายืนเปิดคลิปนี่แหละ เท่าได้ค่าเหือฮะ
ไม่ยัง
ค่าเหือเท่าไหร่
ข้าวพัด
ดีๆ
สองพัน
สองพันสองพัน
เออ เอ่อ ถ่วมเขา
อ้าวขามึงถ่ายคลิปกูเอาเงินมึงหลอกสุกเลย
เนี่ยก็
ขามึงถ่ายคลิปกูเอาเงินมึงหรอก
แน่ทอดขึ้นแม่ โปรโปรโมทไผอยากมาบ้านคีรีมีเหือให้ขาม
โอ้ย
ผู้ทางเขาตามทงถ่วมบ่เด้อ มือเฮาคือสั่นว่าบ่แม่นเฮาอยากกินข้าวบ่วะ จ๊ะเอ๋ท่านผู้ชม บรรยากาศดีเนาะแดดพวมออก เข้ามาสั่นได้ขี่รถตากฝนได้กับสาวไก่สาวไก่สดนี่ อ๋อ บ่มีหูบเนาะมีหูบตอนตอนมันอะนะ ตอนน้ำบ่ทันท่วม
เอ้ยแต่เมื่อคืนนี้มันไหลตัว อืมถ้ามันตกน้ำมันแห้งไว้กว่านี้ เดือนก่อนหมู่บ้านมันจะเป็นสร้าง
ทุกคนเฮาก็ขึ้นมาจากน้ำแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เฮาเอาของมาแวะให้ป้า เอาข้าวสารกับอันนั้นปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะปลาแดก มาแวะให้ป้าอันนี้เฮือนป้าอยู่นี่สาวสุเคยมาถ่ายคลิปอยู่เนาะ แล้วเฮาก็สิเดินทางเขา ไปในเมืองปากเซเลย ไป ขี่เหือยังวะ ไปไป ฝ่าเอาน้ำหมูเนาะหมูมาถาแต่เฮิงน่ะเอาเป็นว่าเฮาไปพอกันอยู่พุ่นเลยเนาะทุกคนไปพอกันที่เมืองปากเซเนาะไปเลย ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดในตัวเมืองปากเซแล้วก็สาวสุกเอาเงินไปให้ค่างวดรถเนาะมื้อนี้ก็มีเวียกแน่แล้วเฮาก็มา ที่สาวสุกว่ามาหับหมู่เนาะหมู่มาแต่เมืองไทยเนาะทุกคนนี่สาวคำแก้วแนะนำตัวหน่อย
สบายดี
เคยไปถ่ายคลิปนำกันบ่บาตะกี้
หือ บ่เคย <chuckles>
บ่เคยเนาะตั้งแต่เปิดช่องมาบ่เคยไปแต่ว่า เฮาเปิดช่องเฮิงเติบเนาะแก้วเนาะตัวจังได๋ไปไทย
อืม
นี่แหละทุกคนแต่ว่ามีอีกผู้หนึงออกเมื่อแล้วก็สาวไก่สนเนาะ บ่ได้เว้าจากันอีหยังเนาะทุกคนมาฮอดก็คือออกเมื่อเลยภายนะเฮาก็เอาเงินไปให้ค่ารถแล้วก็มาย่างเลาะจักหน่อยแล้วจั่งสิเมื่อ นี่แหละส้มหน้าที่มาแต่เมืองไทยไปอยู่จักเดือนวะ
สี่เดือนปลาย
สี่เดือนปลายเนาะ ก็เลยมา มาแล้วแต่ก็ไม่มีกำหนดว่าจะกลับ
กล้องมึงคือสด
จะกลับวันไหน บางทีก็สิอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ก็มาย่างเลาะเนาะทุกคนอยู่ใน เออแพนซีมอลที่สาวสุเคยมาตอนนั้นแหละถ่ายคลิปแล้วเนาะเทื่อหนึงจะสิกินอิหยังเขาก็ยังบ่ทันได้กินจักหน่อยเฮาก็จะสิมื้อเนาะทุกคนเนาะ ผ่านแกงมาได้มื้อนี้ฮะ ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ เมื่อเอาเครื่องไปใส่เครื่อง
อืม
เครื่องอยู่ใส่เบิดโอ้ เอออยู่นี่คือจังไคแน่เนาะมันถือแสงโอ้สดคือเก่าหั่นล่ะ <laughs>
เป็นลม
ซื้ออะไรวะ เดี๋ยวกินข้าวกับปะนันจะกินเอียง
ไม่มีทุก
<laughs> ไม่เห็นดอกมื้อเช้านี่ก็กินข้าวน้อยเดียว มีแต่เป็นกราฟนี่ได้แกะไว้ฝาปิดฝาก็ได้ มันก็จะมีอะไรเยอะอยู่นะทุกคนนี่ เครื่องสำอาง เราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไร เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตั้งใจสิมานี่หรอก สาวสุกมาเวียกเอาเงินให้ค่ารถแล้วจึงมาย่างเนาะ ย่างก็ซ้ำในมือ อู้มีอิหยังดอกแกโอ้กูจักเลยกูสิซื้ออิหยัง เออเออน้ำมันออย น้ำมันออยอยู่ไหน
ไม่มีโฆษณานะ
<laughs> บ่มีโฆษณา อยากอยู่ไสซ้ำบ่เห็นจ่อย อยู่ไสวะ
ออย
ป้องสีเผือกหั้นนะ เอาเห็นแต่แนวนี้เนาะ
อันนี้จะเป็นนี่ไหม
บ่น่ามีอีก บ่มีรูปเนาะคือบ่เห็นซ้ำ
ใช่ว่ามีครับอยู่ ก็มี
อืม
โอ้ยเภสัชเลย
หึ
เภสัช
บะ กูเห็นอยู่ไสเนาะ รู้สึกว่ามันจะเบิดแค่นี้แล้วนะกวางนะพี่น้องเนาะนี่เด้ เป็นหาง
ว่าเราไปกินข้าว
ไป เราจะไปหากินข้าวกันนะทุกคนเพราะว่า
แซลมอน
เออ เรายังไม่ทันได้กินข้าวนะตอนนี้ปะ
โอ้ยเบิ่งเนาะ
ฮะ
ปิดแล้วบ่
ยังลงคันไดเรือนก็สิลงบันนอกสิลงคันไดเรือน
อุ้ยยัง
<laughs> บันไดเรือน บันไดเรือน ไปเลยนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเขาพวกเอาเครื่องเขามาใหม่ กินอยู่นี่บ่
กูเห็นว่าบ่มีไผได้สูงเดินเขามีบ่อนนั่งปะ
อันนี้กูกระบาอยู่
เป็นสบาย
เราจะไปกินอยู่ที่ใด หมองนี่แหละมีแต่หมอง
เดี๋ยวกูเบิ่งหนังก่อน มีบุพเพสันนิวาสสอง
นี่บ่ อย่าโว้เปิดคลิปมาใครเหียโดน เอาเอาเอาป้าเป็นเอียงคืออันนี้ทำไมเอาอันนี้ลูก
หนึ่งสองสาม
ทุกคนเฮาบ่ทันได้เมื่อตอนนี้เป็นเวลา จากโมงสี่โมงห้าโมงตั้งแต่เขาเกินห้าโมงบ่แก้วจะไปอยู่
ห้า ห้าโมงเย็นค่ะ
เออห้าโมงเย็นเฮาบ่ทันได้เมื่อเฮาเข้ามาตั้งแต่สิบโมงเช้าพู้นทุกคนเฮากับหลังจากที่เฮาย่างอยู่อันนั้นเนาะย่างอยู่แผ่นซีฟเฮาก็ขึ้นไปเบิ่งหนังอยู่ในโฮงเนาะทุกคน บุพเพสันนิวาสสองนะฮะเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็ลงมาก็มาย่างซื้อเครื่องจักหน่อยก็บ่จักหน่อยเนาะหลายเติบนี่เด้ <laughs> แล้วก็สิพากันเมื่อบัดนี้ทุกคนจนค่ำแล้วเนาะก็สิมีเพียงส่ำนี้อะทุกคนมื้อนี้ก็คือมารับหมู่ที่มาแต่ไทยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเฮือนฮอดบ้านเลยพ่อแม่ก็คือสิคล้องอยู่เฮือนพุ่นแหละเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
คลิปหน้าไปเจอกันใหม่ค่ะ
สิไปพ้อกันกับคำแก้วคลิปหน้า <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยติ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเฟซนำบ่
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้อง
จังหน่อยสิได้พ้อกันในซีซั่นใหม่อีกว่าซั่นบ๊ายบาย